เห็นว่ากูใส่แต่ชุดเก่ามาเบิ่งกติกาเบิ่งกันน่ะชุดอะไร
ปล่อยเข้าไปเราความสุขดำเนินชีวิตอย่างนี้ไปดีที่สุดแล้ว
ชุดใหม่ก็หลายหลายเลยของมักใส่ชุดเก่า ชุดไหนใส่ละเอียดของมักชุดนั้นล่ะ นี่เห็นว่าเนี่ย ใส่ชุดไหนก็ใส่ยากร้านตัดชุดเขาก็บ่อยากตัดให้ ย้อนว่าใส่แต่มันตัดยากชุดมันก็บ่ได้แน่นดอก แต่ว่าหีมันใหญ่
แหมชอบพูดอย่างนี้แล้วชอบเลย
อะไรลูกสาว ลูกสาว
เดี๋ยวนะแม่ พูดจาดีมากเลยอะไรนะ แม่พูดจาดีมาก
อ๋อ
ขอบคุณ อะไรนะแม่
เดี๋ยว
อะไรนะแม่พูดดังๆอีกสักครั้งแม่
วันไหนแม่ให้100,000 ถ้าแต่งวันไหนเซ็ตแม่ไว้แม่ให้100,000
ถ้าแต่งวันไหนแม่ให้100,000เอาเป็นว่า หยุดด่าเขาได้ไหมอ่ะ หยอกล้อกัน สมพรปากนะแม่นะ
แต่วันนี้ไปดมน้ำหอมใหม่ให้แม่ดูก่อน
เสียงแฟนเจ้าจ้างแม่ละว่าเถอะ
เอาตรงๆนะ แม่ไอตอนที่อย่างเงี้ยเขาไม่ตัดหรอกแต่พอดมแบบเนี้ย อะไรนะ ภาพแบบนี้ไม่มีสโลว์ อะไรนะครับแม่
ดมอีกทีเดี๋ยวจำกลิ่นไม่ได้ลูก
แม่ครับ ผมก็หยอกล้อไปงั้นแหละจริงๆแล้วกลิ่นเขาอะสูดเข้าไปในใจตั้งนานแล้ว พูดไปก็หาว่าปากหวานนั่นแหละนะฮะถูกไหมครับแต่นี่คือความรักความเมตตาจากทุกคนนะทำไมวันนี้นางเอกไม่มองหน้าผมเลยครับเพราะอะไร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮะคือเหงื่อออก
แหมถ้าทำขนาดนี้กูไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
กลับบ้านเปลี่ยนชุด
ครับ
เขาไม่ได้ปากหวานเฉยๆนะปากเสียด้วย
คนเราแหละรสชาติชีวิตเราจะพูดเพราะตลอดไม่ได้นะสีสันชีวิตมันดำเนินการไปด้วย พี่บอยทำอะไรครับ ขอบคุณมากขอบคุณทุกอย่างขอบคุณทุกคนที่ให้ผม
ครับผม ครับผม อย่าลืมไปงานนะแม่นะ
ครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับทุกโซเชียลเลยทั้งแง่ลบและแง่บวกสามารถดำเนินการชีวิตได้ต่อนี่คือแรงผลักดันของเราทั้งสองคนเช่นกันครับวันนี้